สวัสดีค่ะ อยู่กับเก๋นะคะ กับช่อง Ford เก๋ Channel Ford เจริญนครอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เก๋มีรถมานำเสนอนะคะ เป็นรุ่น Next Gen เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ แคปยกสูงนะคะ เกียร์ธรรมดา หก สปีดนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ ขายดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยอดนิยมเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่จะเอาไปใช้งานส่วนตัวหรือจะไปบรรทุกนะคะ ก็คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะคะ เก๋มาจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือราคาตัวรถนะคะ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลดไปเลยค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็ทักหาเก๋ได้เลยนะคะ การตกแต่งนะคะที่เหมือนกับแรปเตอร์นะคะ เก๋พาไปนำชมค่ะ บนฝากระโปรงนะคะ ได้มีการติดตั้งนะคะ เป็นสกู๊ปนะคะ ที่เหมือนกับตัวแรปเตอร์นะคะ ทั้งสองข้างอันนี้นะคะ ติดเพื่อความสวยงามนะคะ ด้านหน้านะคะ ตัวกระจังนะคะ เป็นกระจังทรงแรปเตอร์นะคะทำเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษนะคะ F O R D นะคะดำนะคะ ตัดด้วยสีแดงนะคะ พร้อมด้วยไฟจิ๋วนะคะ สามจุดนะคะ ตะแกรงที่มีขนาดใหญ่นะคะทำให้ลมและอากาศถ่ายเทได้ดีเลยค่ะ กันชนด้านหน้านะคะ ที่เหมือนกับแรปเตอร์เลยนะคะ ตัวปลายกันชนนะคะทำเป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นสีอื่นนะคะ ก็แจ้งเก๋ได้เลยนะคะ ไฟของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เป็นไฟ multi reflector นะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของฝาครอบไฟหน้านะคะ แล้วก็ติดตั้งเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของไฟตัดหมอกนะคะ ห่วงลากจูงนะคะ มีให้หนึ่งจุดนะคะ เป็นมาตรฐานสำหรับในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ ด้านข้างนะคะ เป็นคิ้วล้อนะคะ หก นิ้วนะคะ แบบเรียบนะคะ ให้เข้าชุดกับกันชนหน้านะคะ ที่เป็นแรปเตอร์นะคะ ในตัวของแม็กและยางนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เป็นแม็ก สิบเจ็ด นะคะ มีการเปลี่ยนในตัวของลายแม็กนะคะ แล้วก็ไซส์ยางนะคะ แม็กเป็นแม็ก ยี่สิบ ของแวมไพร์นะคะ เป็นดำนะคะ ปัดด้วยสีเงินนะคะ ตัวไซส์ยางนะคะ ใส่อยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าห้า อาร์ ยี่สิบ นะคะ แบบใหญ่ๆ สวยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ พร้อมด้วยไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่ตัวกระจก ปรับเป็นไฟฟ้านะคะ พับยังเป็นพับมือนะคะ ด้านหลังคาค่ะ ติดตั้งนะคะ เป็นราวหลังคาทรงสปอร์ตสีดำนะคะ เบ้ารองมือกันรอยนะคะ ติดตั้งให้ มือจับในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ เป็นสีดำด้าน บันไดนะคะ มาตรฐานมาจากโรงงานเลยค่ะ ด้านท้ายนะคะติดตั้งนะคะเป็น roll bar เหล็กนะคะ ก็มีขีดสีแดงนะคะ เพิ่มความสวยงามลูกเล่นให้กับตัว roll bar นะคะ มีไฟเบรกนะคะอยู่ที่ roll bar ด้วยนะคะ ปลายกระบอกปลายของ roll bar นะคะ ก็คล้ายๆกับปลายกระบอกปืนนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะอยู่ที่ปลายกระบอกด้วยค่ะ ไฟท้ายนะคะเป็นแบบ multi-reflector นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ฝาครอบไฟท้ายนะคะ ติดตั้งนะคะเป็นกาบฝาท้ายนะคะ ตัวพื้นนะคะเป็นสีขาวนะคะ เพื่อให้เข้ากับตัวรถ ตัวของอักษร เอฟ โอ อาร์ ดี ทำเป็นสีดำนะคะ เว้าโลโก้เพื่อความสวยงามของตัวโลโก้ Ford นะคะ ตัวกันชนนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมเป็นกันชนเหล็กนะคะ แข็งแรงนะคะสำหรับในรุ่นนี้เลยนะคะ พร้อมด้วยห่วงโอเมก้าลากจูงนะคะ สีแดงทั้งสองข้างค่ะ ก็มีบันไดขึ้นด้านข้างมาให้แล้วค่ะสำหรับเจ้า เอ็กซ์ แอล Plus คันนี้นะคะ ที่เปลี่ยนนะคะเป็นหน้าแรพเตอร์นะคะ ก็สวยๆ งามๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus นะคะ อยากจะสอบถามนะคะ การจัดไฟแนนซ์นะคะ เก๋บอกได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์นะคะให้ถึงบ้านเลยนะคะแล้วส่งมอบรถนะคะถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ เก๋ฝากเบอร์นิดนึงนะคะ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด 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 add ไลน์จากเบอร์โทรได้เลยนะคะ เก๋ฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อช่อง Ford Gate Channel ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เก๋ด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ